ครับนี่คือกล่องบลูทูธระยะไกลนะฮะใช้งานยังไงนะฮะมีคนถามเนาะ อ่า วิธีการใช้งานก็คือจะมีช่อง อาร์ ซี เอ ตรงนี้นะฮะสามารถเสียบ สายแล้วเข้าไปเข้าท้ายปรีนะฮะรถยนต์ หรือว่าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ของเครื่องเสียง นะครับ นี่จะมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ประมาณมุมนี้นะ มุมนี้ครับ นี่นะฮะ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะฮะก็เอาสายเข้ามาเสียบแค่นั้นเอง เดินสายเข้ามาเสียบแค่นั้นเองจะมีสายให้เนาะ แดงก็ใส่แดงดำก็ใส่ ดำขาวนะฮะ ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนวิธีการเชื่อมต่อก็เปิด สวิตช์บลูทูธขึ้นไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ ก็ไฟเขาขึ้นก็เราก็ ทำการเปิดบลูทูธของมือถือนะฮะจับคู่ นะฮะ นะฮะนี่ เปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้จับคู่นะฮะก็อยู่ข้างล่างเลย นะจะมีชื่อขึ้นนี้ บี ที ห้าเจ็ดศูนย์ Audio นะฮะก็กดเข้าไป เขาก็จะทำการจับคู่ให้จับคู่แล้วก็กดจับคู่นะฮะ อ่าเมื่อจับคู่แล้วไฟก็จะนิ่งนะฮะนิ่งเลย อ่านิ่งแล้วนี่ชื่อก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน ตอนนี้ก็พร้อมเปิดพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ แล้วก็ไปเปิดเพลงได้เลย อ่า วันนี้จะเปิดเพลงแบบว่าแสดงสดเนาะ จะต้องมาติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่า อืมนี่นะ
ผลงานเพลงใหม่ของน้องเอกกันแล้วกันนะช่วงนี้
เปิดวอลลุ่มเพิ่มเข้าไป
มาบานี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้า จำแรงเป็นพรามเท่ามาขอพระนางมาเส ช่วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พระตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไป
นี่
เป็นนิทานศาส
นี่นะครับใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวยังไงผมจะ เอากล่องนะฮะไว้ตรงนี้เลยนะฮะตรงที่พักมือตรงนี้นะฮะ เราจะดูว่าระยะเขาจะขาดหายไหม ระยะเขาจะไกลไหมนะครับ นี่เปิดเพลงก่อน
นาสอนมาสักกะบาเน ชา โด เอาหัก สิกล่าวถึงตอนที่สองเราเป็นทรงบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามา เจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่า เลยถือป่ ที่ไว้สะหัวมัน น้ำตาลังลินไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแห้ง เอาเจ้าไป สิตายตอนนี้เจ็บหลายเหตุใจบ่ได้เด้อ โอ้ยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาด
นี่นะฮะท้ายรถ
ก ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเจ้าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเขาบ่มีใครมาปรามเจ้า
ถอยดูสิ นี่นะ
ไม่ได้
รถผมก็มีของเยอะแยะเลย
บ่อยากรอสานะขอหากเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันละปี
แต่นี้ไม่ได้เอาไมค์ออกมานะนะครับ ในด้านหลังด้านหลังก็จะมีแบบนี้ เออ ก็จะเดินแบบ เฉียงเฉียง
เขารักคนรวยนะคะเขาไม่ได้รักคนจนเลยเขา
บางป่าบางต้นไม้นี้นะ
เราได้รับช่วย เอาป้อนนะน้อง
อันนี้บังต้นไม้แล้วกันบังต้นไม้ อ่านี่บังคับได้นะ ปิด เปิด อืม อ่ารุ่นอื่นที่ทำได้ไหมครับผมสัญญาณแบบนี้บังๆไว้งี้ อ่าบลูทูธคนอื่นบลูทูธตัวอื่นนะฮะ บางทีบดบังก็ใช้งานไม่ได้นะฮะ นี่เลย บังต้นไม้เอาบังศาล บังศาลนะฮะบังศาล อ่าเปิดอ่าปิด ปิดนะฮะอ่าเปิด ใช้งานได้ปกติ อืม บังเลยนะครับบังทั้งหมดเลย บังศาลพระภูมินะตอนนี้ระยะอยู่ประมาณสัก สามสี่สิบเมตร ฮะเราบดบังนะฮะบดบัง บดบังต้นไม้นะฮะบดบัง ศาลพระภูมิ เออวนมาข้างหลัง แต่บลูทูธนะฮะกล่องบลูทูธจะเอาไว้ตั้งไว้ตรงที่พักแขน ที่พักแขนนะของรถเนาะ ถ้าอยากให้มันรับสัญญาณได้ไกลยิ่งขึ้นก็ยกกล่องขึ้นสูงๆนะผม นี่ นี่ ใช้งานเบื้องต้นก็คร่าวๆอย่างเงี้ยเลยนะครับไม่ขาดไม่หายนะ นี่
บุษบาบุษบาอยู่ไหนจ้า
อัดแรงๆได้สบาย ไม่มีเสียงหวีดไม่มีเสียงจีไม่มีเสียงฮัมนะฮะไม่มีสัญญาณรบกวน นะครับมีแต่เสียงเพลงออกมา อ่านี่ปิดละปิดให้ดูปิดให้ฟัง นะไม่มีเสียงอะไรเลยดูนะดอกลำโพงตรงนี้ ไม่มีเสียงฟี่เสียงฟาดเลยนะไม่มีนะถ้าเปิด อ่าปิดอ่านี่ไม่มีเสียงอะไรเลย นะเสียงลำโพงไม่มีพี่ไม่มีฟ้าไม่มีพี่อะไรเลยนะ เงียบกิ๊บเลยเหมือนไม่ได้เปิดอะไรไว้ นี่ โอเคนะครับ สำหรับใครที่สนใจกล่องบลูทูธระยะไกลแบบนี้นะฮะก็ทักมาได้เลยนะฮะราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับนี่ยังมีของอยู่นะ ถ้าใครสั่งช้าก็ของหมดก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับผมนะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ใจ ลอง อุสบาสวดทรงสวยเกินใคร พอกันว่า เอาให้เขาดึงให้เขาดมแล้วก็ส่งให้เขาเขาได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่